สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปหาพระโก้กันนะครับแม่ๆ เราจะไปหาพระโก้กันนะครับ นะครับ บรรยากาศบ้านนอกนะครับ บรรยากาศหมู่บ้านนะครับ นะครับ บรรยากาศหมู่บ้านนะครับ นี่ก็ช้างสี่เชือกครับ นะครับ บ้านนะครับ ถึงวัดแล้วนะครับ ถึงวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาควานพระโก้กันนะครับ เราจะไปตามหาพระโก้กันนะครับ นั่นก็คือกุฏิของพระโก้นะครับ กุฏิของพระโก้นะครับ ไม่รู้พระโก้อยู่ไหนครับ นี่คือกุฏิของพระโก้นะครับ นี่คือกุฏิของพระโก้นะครับ ครับ เรามาเจอพระโก้แล้วนะครับ
เณร
อ๋อ เณรดิ เณรโก้นะครับ อันนี้โก้จะไปบิณฑบาตกับน้องรุ่งเรืองนะครับ เดี๋ยวน้องรุ่งเรืองจะใส่บาตรให้แม่ๆ ดูนะครับ เดี๋ยวให้พระเดินมาบิณฑบาตกับน้องรุ่งเรืองครับ นะครับ น้องรุ่งเรืองคุณยายนะครับ มาครับ ใส่บาตรกันนะครับ
ตั้งลำท่า
ครับ พระมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่บาตรกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่บาตรกันนะครับ ให้น้องเรืองใส่บาตร
พระมาแล้วนะครับ
กับ ทีมงานเณรโก้นะครับ แล้วก็เพื่อนบ้านนะครับ ที่มาร่วมทำบุญกับเจ้าพายุของเรานะครับ ที่มาร่วมทำบุญกับพลายพายุของเรานะครับ น้องเรืองก็ทำบุญให้พลายพายุเหมือนกันนะครับ น้องเรืองก็ใส่บาตรเช่นกันนะครับ นะครับ ช่วงนี้ได้พากย์เอานะครับ เพราะว่าเสียงมันหายนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนบ้านใส่บาตรร่วมทำบุญกับเจ้าพายุก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องเรืองใส่บาตรกันนะครับ รอชมเลยนะครับ รอติดตามนะครับ เดี๋ยวน้องเรืองจะใส่บาตรแล้วนะครับ แม่ๆ
ให้น้องเรืองใส่บาตรนะ
ดูนะครับ ดูนะครับ น้องเรืองใส่บาตรแล้วนะครับ นี่นะครับ น้องเรือง กำลังใส่บาตรนะครับ นะครับ น้องเรืองใส่แล้วนะครับ น้องเรืองใส่บาตรแล้วนะครับ ใส่ทีละท่านเลยนะครับ น้องเรือง ดูนะครับ ใส่ทีละท่านเลยนะครับ น้องเรืองของเรา นี่นะครับ น้องเรืองใส่บาตรแล้วนะครับ นะครับแม่ๆ ตอนอัดคลิปเสียงไม่มีนะครับ ต้องมาพากย์เอานะครับ นะครับ น้องเรืองใส่บาตรแล้วนะครับ นะครับ น้องเรืองใส่บาตรแล้วนะครับ ดูนะครับแม่ๆ ใส่มาถึงพระ เณรโก้เลยนะครับ ต่อไปน้องเรืองก็จะสวัสดีนะครับ สวัสดีพระนะครับ หรือว่ารับพรพระนะครับ รับพรพระนะครับ น้องเรือง รับพรพระนะครับ นะครับ ดูน้องเรืองครับ นะครับ น้องเรืองก็ ขอพรพระนะครับ ขอพรพระนะครับ ดูนะครับ แต่น้องน่าจะ เจ็บหรืออะไรสักอย่างแล้วนะครับ น้องก็ทำได้แป๊บเดียวนะครับ แล้วเราก็ปล่อยน้องไป ทานอ้อยนะครับ เราก็ปล่อยน้องไปทานอ้อย นะครับ เพราะว่าเราจะบังคับเขาไม่ได้นะครับ ถ้าเขาไม่ลงเราก็คงไม่ลง ไงก็ฝากกดไลค์